สวัสดีค่ะน้องมาร์ท ฮัลโหล หนูกด request มาเองเลยเหรอลูก แล้วไปต่อผมมาเหรอเราอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว เผื่อจะสวยกว่าใหม่
เฮ้ย
โอ้ยดาวิกา
จะมาสวยก็ใหม่ดาวิกาเหรอ เธอจะเป็นนางเอกเพราะฮะ
เดี๋ยว นี่
เตรียมตัวเจอพี่เจดเหรอ
สวย พี่เจดไม่เห็นไลท์เลยสวยไหมพี่ใหม่
แล้วเนี่ย
สวยไหมเอาดีๆ เอาแบบโกหกอะเอาแบบโกหกก็ได้
โอ้ตายแล้วเอาจริงๆเกิดมาพี่ไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้มาก่อนเลยรู้ปะ
แหมพอบอกโกหกนี่รีบพูดเลยนะ รีบเลย พี่ใหม่สวยมากนะมัดเป็นอุ๊ย
น้ามัด น้ามัด
เห็นไหมนะมัดขอบคุณที่ชมแม่นะลูกขอบคุณที่อยู่ข้างแม่นะลูกนะขอบคุณมาก
น้ามัดน้ามัดน่ารักมากเลยอ่ะน้ามัดอายุเท่าไหร่อ่ะ
2 ขวบค่ะ
2 ขวบดูสิ น้ามัด
พี่ใหม่รีบมีน้องดิจะได้เล่นกับนมัดหน่อย
สวัสดีค่ะ
มันไม่มีเพื่อน
ได้ก็เดี๋ยวเล่นกับคนที่สองของเจ๊ตับแต่เจ๊ตับมีคนป่ะ
หนูไปถอดยาคุมแล้วเอตับเหมือนโป่งหินเหล็กไฟหยุดอีสัตว์กูเพิ่งไปต่อมาควรให้กำลังใจกูเนาะ นี่นุ่มมากจริงใครจะกดในตะกร้านะคะก็ซื้อกูเถอะนะซื้อกูเถอะนะขายสบู่นะไม่ได้ขายขำไม่ตลกไม่เล่นนุ่มมากแถมถุงตีฟองแล้วก็ส่งฟรีด้วย200นะบางคนซื้อได้50 บาทส่งฟรี test ก่อนใช้บำรุงหลังใช้อีกนิดนึงกูอาบน้ำแล้ว ใช้นิดเดียวพอมันเปลืองเชื่อเจ๊เปลือง เป็นไงอ่ะเหมือนเดิมบอกแล้วไม่มีอะไรเหมือนเดิม